สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ต่าย อรทัย ยอมรับเครียดหนัก หลังสถานการณ์ที่อุบลน่าเป็นห่วง ครอบครัวต้องอพยพด่วน เรียกได้ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ยังคงสร้างความวิตกให้กับประชาชนหลายพื้นที่ โดยเฉพาะครอบครัวที่อาศัยใกล้แนวชายแดน หลายจังหวัด ต้องเตรียมย้ายออกจากบ้านชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย โดยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างต่าย อรทัย เปิดใจถึงความกังวลเกี่ยวกับครอบครัวที่อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยง ขณะนี้ทุกคนได้อพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยแล้ว ซึ่งต่ายเล่าว่า ความห่วงใยทำให้ต้องติดตามข่าวสาร และติดต่อกับญาติตลอดเวลา เราต้องมั่นใจว่าทุกคนปลอดภัย การอยู่บ้านในช่วงนี้มันไม่สงบเหมือนเคย ทำให้เครียดมาก อีกทั้งเธอยังสะท้อนถึงความคิดถึงอนาคต และชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัว มันทำให้เราต้องวางแผนว่าจะสร้างบ้านใหม่ หรือหาที่อยู่ใหม่ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของทุกคน เราไม่เคยคิดว่าจะกลับมาเจอสถานการณ์แบบนี้อีก สุดท้ายต่ายส่งกำลังใจถึงผู้ได้รับผลกระทบและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้พี่น้องทุกพื้นที่และเจ้าหน้าที่แนวหน้า ผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ